สวัสดีค่ะ มาให้ดูความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง วันนี้เขาตื่นแต่เช้า เขาออกเลาะแต่เช้า พอบ่ายมาเขาเมื่อย แม่ขึ้นมาจากทำงานเนาะ เขาเมื่อยค่ะ แม่เห็นเขาเห็นแม่มา เขาก็วิ่งตามรถแม่มา แล้วเขาก็ขึ้นมานอนเลยค่ะ โอ้ยวิ่งต๊อกต๊อกขึ้นมานอนเลย <laughs> ไม่กินอาหารไม่แวะกินอาหารวิ่งขึ้นมานอนท่านี้เลยค่ะ อุ๋งอิ๋งน่ารักมากเลยลูก นอนจริงหรือนอนปลอม ไหนนอนจริงหรือนอนปลอม อุ๋งอิ๋งรักแม่ใช่ไหมลูก เออเขารักแม่ มาจากไหนเนาะเด็กวัดอะไรทำไมน่ารักแท้ เออหลับตาแต่ว่าหางกระดิกค่ะ ปากวอวอนั่น <laughs> ดูน้องอิงโอ้ยน้องพริ้งแม่ใหญ่พริ้งเนาะ มันมืดครึ้มนะวันเนี้ยฝนไม่มีหรอกลมพัดใบไม้ร่วงเพิบพับเพิบพับ ยายพริ้งวิ่งขึ้นบ้านเลยค่ะ กลัวเหรอลูกเอ้ยนะ กลัว วิ่งขึ้นมาบนบ้านเอง กินแต่หมูกับตับไก่นั่นไหมข้าวยังเอาวางไว้ให้แม่นั่น เอ้ย เนาะยายพริ้งเนาะ วันนี้สรพงษ์ยังไม่มาค่ะสรพงษ์น่ะมาทุกวันนะคะ มีคนถามหาสรพงษ์เข้ามากินอาหารกินข้าวทุกวันค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ เสียงลม ยายพริ้ง พาลูกๆมาทักทายพ่อๆแม่ๆค่ะ พาอุ้งอิงมารายงานตัวค่ะ เอานอนลูกนอนเอ้ย เลาะนี่ที่หนึ่งเลยนะอุ้งอิงเนี่ย แต่ได้เสียงปุ๊เนี่ย ประทัดเนาะหรือไม่เขาก็มาเก็บรถขยะมาเก็บดังปุ๊อย่างเงี้ยเขาเทถังขยะเนาะเขาจะวิ่งถึงห้องเลยค่ะไม่ได้ตามเลยค่ะเขากลัวเนาะ ยายพริ้งก็กลัวทุกอย่างพึ่งอะไรไม่ได้มาน้องอุ้งอิงก็กลัวค่ะ โอ้ยทำไมน่ารักแท้ ดูหน้าเขา <laughs> แม่เขาอยู่วัดเนาะแม่เขามาคลอดทิ้งไว้ให้เลี้ยงเนาะ ก็เลยเลี้ยงเข้ามาเท่าทุกวันเนี้ย สวัสดีนะคะ